สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานในชีวิตประจำวัน วันนี้เสนอตอนไฟฟ้า การทำความรู้จักหรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้ากระแสตรง และไฟฟ้ากระแสสลับ นั้นเป็นเรื่องพื้นฐานเลยทีเดียวก็ว่าได้ เพราะเป็นหัวใจหลักในการเลือกซื้อเครื่องมือเครื่องวัด หรือเลือกฟังก์ชันในการใช้งานเครื่องมือวัดไฟนั่นเอง ไฟฟ้ากระแสตรง เป็นไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลเพียงทิศเดียว จากขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า แล้วไหลผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วกลับเข้าไปยังขั้วบวกของแหล่งกำเนิดไฟอีกครั้ง คุณสมบัติของไฟฟ้ากระแสตรง 1. กระแสไฟฟ้าไหลไปในทิศทางเดียวกันตลอด 2. มีค่าแรงดันหรือค่าเคลื่อนเป็นบวกอยู่เสมอ 3. สามารถเก็บประจุไว้ในเซลล์หรือแบตเตอรี่ได้ ประโยชน์ของไฟฟ้ากระแสตรง 1. ใช้ในการชุบโลหะต่างๆ 2. ใช้ในการทดลองทางเคมี 3. ใช้เชื่อมโลหะ 4. ทำให้เหล็กมีอำนาจแม่เหล็ก 5. ใช้ในการประจุกระแสไฟฟ้าเข้าแบตเตอรี่ 6. ใช้ในวงการอิเล็กทรอนิกส์ ใช้เป็นไฟฟ้าเดินทาง เช่น ไฟฉาย ประเภทที่ 2 คือไฟฟ้ากระแสสลับ คือไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าไปในทางกลับกัน คือกระแสไฟจะไม่มีขั้วไฟฟ้าว่าเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบ และจะมีทิศทางการไหลที่กลับไปกลับมาอยู่ตลอดเวลา โดยอัตราการเปลี่ยนทิศทางนี้ เราเรียกว่าความถี่ของไฟกระแสสลับ มีหน่วยวัดเป็นเฮิรตซ์ คุณสมบัติของไฟฟ้ากระแสสลับ 1. สามารถส่งไปในที่ไกลๆได้ดี 2. สามารถแปรแรงดันให้สูงขึ้นหรือต่ำลงได้ ประโยชน์ของไฟฟ้ากระแสสลับ 1. ใช้กับระบบแสงสว่างได้ดี 2. ประหยัดค่าใช้จ่าย 3. ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กำลังมากๆ 4. ใช้กับเครื่องเชื่อม 5. ใช้กับเครื่องอำนวยความสะดวกและอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เกือบทุกชนิด แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไมไฟบ้านเราถึงใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ สาเหตุที่ไฟฟ้าตามบ้านเราส่งแบบกระแสสลับ ประเด็นหลักๆก็มีอยู่ 2 หัวข้อ คือ 1. ไฟฟ้ากระแสสลับนั้นส่งได้ไกลกว่า เนื่องจากเวลาส่งกระแสไฟฟ้ามาตามสายไฟ ถ้าเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ก็ทำให้แรงเคลื่อนสูงมากไม่ได้ ต้องเป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่ต่ำ ทำให้ต้องส่งกระแสไฟฟ้าที่มาก เมื่อส่งกระแสไฟฟ้าที่มาก ก็จะมีค่าสูญเสียพลังงาน 2. ไฟฟ้ากระแสสลับนั้น สามารถแปลแรงดันให้มากขึ้น หรือต่ำลงได้ โดยใช้หม้อแปลง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิดีโอพลังงานในชีวิตประจำวัน ตอนไฟฟ้า หากเพื่อนๆ คนไหนที่ชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ